อุ้ยมันพูดคำหยาบไม่ได้นี่แปดเจ็ดหกแฟนใหม่ของฟิล์มคือใครนะครับ เฮ้ยกลับมากลับมาอย่าออกเฟรมอย่าออกเฟรม สวัสดี สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับแมมมอสอีกเช่นเคยนะครับพบกับรายการไทยไทยแบบไทยบ้าน วันนี้นะครับตามชื่อคลิปนะครับแฟนใหม่ของฟิล์มคือใครนะครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะก่อนอื่นก่อนเลยขอแนะนำชื่อก่อนเลยอ่ะชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อตังโม
ชื่ออะไร
ชื่อนิดค่ะ
ชื่อฟิล์ม อะไรอย่างเงี้ย ชื่ออะไร
ชื่อน้องดีมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกติกากันดีกว่า กติกาอ่าไปดูกติกากันเลย
กติกาเกมศึกชิงไข่ โดยผู้เล่นทั้ง สี่ คนจะต้องจับฉลากคนละหนึ่งใบ เพื่อหาว่าในแต่ละตา ใครจะได้เป็นแม่อีกาหรือว่าหัวขโมย โดยแม่อีกามีหน้าที่ปกป้องไข่ของตัวเอง เพื่อไม่ให้หัวขโมยแย่งไป แต่ถ้าหัวขโมยเอาไข่ไปได้ ก็จะได้รับไปเลยลูกละหนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดหัวขโมยโดนแม่อีกาจับได้ภายใน ห้า วินาที ก็จะถูกสลับมาเป็นแม่อีกา โดยตอนสุดท้ายจะสรุปคะแนนว่าใครได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ส่วนอีก สาม คนจะถูกลงโทษโดยการปั่นจิ้งหรีดห้าทีและโดนปะแป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยววิทยากลับมาแล้วก็ให้กระโดดเด้งดึงๆอย่างนี้นะ โอเคนะเอาพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง มันเป็นมุกแกล้งแขกรับเชิญเนี่ย เออ ไปเริ่มเกมกันเลยอุ้ยเดี๋ยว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 จับคู่ก่อน เรายังไม่ได้จับคู่
จับฉลาก
อ่าใช่ใช่
จะพูดไหม
เออไปจับฉลากก่อนเดี๋ยวเราไปจับฉลากเลย เดี๋ยวเรามาจับฉลากชื่อกันก่อนเลย พร้อมพร้อมไหม
พร้อม
โอเคเริ่มเกม
เอาเอาเอามาสิมาสิมาเอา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 มา
เอ้ยทีมได้หนึ่งทีมได้หนึ่ง
ก็มาดิ
เอ้ยอันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้หนึ่ง
แต่ว่าเอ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 า
แม่แม่อีกาเอามือปัดเอามือปัดได้นะ
เอาเอา ลงมาดิ อยู่ใกล้ปุ๊บขับเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เวียนหัวเด้
อ้าหนึ่งสอง หนึ่งสองยังยังยัง โอเคหมดเวลา โอเคเดี๋ยวตาที่สองเราจับใหม่นะอ่ะจับเลย ราวสองเริ่ม
เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยอย่าโดนไข่ดิโอ้
เฮ้ยกลับมากลับมาอย่าออกเฟรมอย่าออกเฟรม ไม่ได้ อาจจะหมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาแล้วนะต้องรีบแล้วนะ
กี่นาที
เหลืออีกสิบนาที สิบนาทีสุดท้ายเอ้ยสิบวิสิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ยอยากเล่นอ่ะ อุ้ยมันพูดคำหยาบไม่ได้นี่ มาเดี๋ยวเราจับฉลากรอบสามกันครับอ่ะ ราวที่ เริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้ย โอ้ยพี่
อ่า
ยังยัง
อ่าแตงโมแตงโมเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคนครับ แตงโมมาเป็นแม่อีกา เร็วเร็ว เอาได้นะจังหวะนี้เอาได้นะแม่อีกายังไม่มา อ่า เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกัน เย้ แล้วเราก็ได้ผู้ชนะวันนี้แล้วครับก็คือฟิล์ม เย้ ฟิล์มได้คะแนนไปทั้งหมดสิบห้าคะแนนนะครับแล้วก็แตงโมได้ไปเจ็ดคะแนนแล้วก็ยานิสได้ไปห้าคะแนนและดีมได้หกคะแนนนะครับ อ่าผู้ชนะหนึ่งเดียวก็คือฟิล์มประมือ ส่วนผู้แพ้ทั้งสามคนแตงโมยานิสแล้วก็ดีมเดี๋ยวโดนเป่าแป้งแล้วก็ปั่นจิ้งหรีดห้าทีสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหม สนุกครับ
มา
อ่า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้ติดตามตอนหน้าว่าเราจะเล่นอะไรอีกไทยไทยแบบไทยบ้านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปดูทำโทษกัน
ตกใจจังเลย
ผมผมผมถ่ายถ่ายก่อน เอ้ยไม่แตก เอ้ย เอ้ย